รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าเสียงเนี่ย <laughs> อาจจะแบบ แหบๆนิดๆนะคะ ยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวออกมาจากกระทรวงพลังงานเนาะเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดจำนวน 2,100 เมกะวัตต์นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณวีรวัฒน์เกียรติเฟื่องฟูรองปลัดกระทรวงพลังงานในฐานะโฆษกกระทรวงพลังงานเนี่ย ก็ออกมาพูดถึงว่าจากกรณีที่มีความกังวลนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าในโครงการนี้ แต่กระทรวงพลังงานเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าการรับซื้อไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.แล้วก็คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ที่ได้ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายเลย รวมถึงได้มีการตั้งคณะทำงานตรวจสอบกระบวนการพิจารณา โดยมีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา แล้วก็กรมบัญชีกลางนะคะ ซึ่งผลการตรวจสอบนี้ก็ออกมาแล้วว่า ดำเนินการได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ ส่วนที่มีการเปรียบเทียบราคารับซื้อไฟฟ้าของภาคเอกชนเนี่ย การพิจารณาจะต้องรวมถึงการซื้อหรือการเช่าที่ดิน และต้องมีการเดินสายส่งเชื่อมต่อเข้าไปด้วย นอกจากนี้ดอกเบี้ยและก็ต้นทุนต่างๆของภาคเอกชนเนี่ยจะสูงกว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเล็กน้อยนะคะ ซึ่งกฟผ.เนี่ยได้มีการคำนวณอัตราค่าไฟฟ้า หากจะต้องดำเนินการลักษณะเดียวกับภาคเอกชนแล้วเนี่ย อัตราค่าไฟฟ้าจะอยู่ที่ประมาณ 2.19 บาท ต่อหน่วยสำหรับโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มนะคะ แล้วก็ 4 บาท 37 สตางค์ต่อหน่วยสำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานลม นอกจากนั้นเนี่ยกพช.เนี่ยก็ยังมีมติให้กกพ.และก็กฟผ.ร่วมมือให้เอกชนนะคะ ลดราคาขายไฟฟ้าซึ่งคาดว่าจะได้รับความร่วมมือจากเอกชนทุกรายแล้วก็ กระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็มีแผนที่จะให้กฟผ.สร้าง โซล่าลอยน้ำเพิ่มเติมอีกกว่า 2,600 เมกะวัตต์ทีเดียวแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายเพิ่มเติมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศหรือว่า PDP ที่กำลังจัดทำอยู่นะคะ ส่วนโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มชุมชนจำนวน 1,500 เมกะวัตต์ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลเนี่ย อันนี้เนี่ยจะสามารถลดค่าไฟฟ้าให้กับชุมชนในพื้นที่ได้ 40-80 สตางค์ต่อหน่วยแล้วก็คาดว่าจะมีอัตรารับซื้อไฟฟ้าประมาณ 2 บาท 16 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วยเลยนะคะแล้วก็โครงการดังกล่าวเนี่ยยังสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศกว่า 30,000 ล้านบาท ซึ่งโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดแล้วก็โซลาร์ฟาร์มชุมชนเนี่ยจะช่วยลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ได้ประมาณ 7.2 แสนตันต่อปีทีเดียวคิดเป็นมูลค่าประมาณ 16,000 ล้านบาทต่อปีแล้วก็ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ 2.2 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีนะคะ ซึ่งกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ยืนยันว่าการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเนี่ยทุกอย่างทำได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ได้พิจารณาแล้วนะคะว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็เราก็ได้ขอความร่วมมือให้เอกชนลดราคาค่าไฟฟ้าลงอีกด้วยแล้วก็คาดว่าจะได้รับความร่วมมือจากเอกชนทุกรายนะคะ ซึ่งแผนอะไรต่างๆอันนี้มันก็เป็นประโยชน์ของประเทศทั้งนั้นนะคะ อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เขาไปเข้าร่วมประชุม รัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพสมัยที่ 30 หรือว่า COP 30 แล้วนะคะโอ้ COP 30 แล้วไวมากเลย ก็ได้มีการไปนำเสนอความสำเร็จของไทยด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาดและการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะแล้วก็ได้มีการแสดงบทบาทเชิงรุกของกฟผ.ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืนโดยได้ไปเข้าร่วมการประชุมเนี่ยเมื่อวันที่ 10 ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เมืองเบเสง สหพันธรัฐบราซิลนะคะ ไปไกลเลย ก็นะ มีศาสตราจารย์ดร.พิสิทธิ์เพียรมนกุลซึ่งเป็นกรรมการของกฟผ.เนี่ยได้ร่วมเดินทางไปด้วยแล้วก็ได้ไปเข้าร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองในหัวข้อ Fast Tracking Net Zero Urban Pathway to a Regenerative Future นะแล้วก็นำเสนอแนวทางพัฒนาเมืองที่คำนึงถึงเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีนะคะเพื่อที่จะก้าวสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะแล้วก็ยังได้เข้าร่วมเสวนาในหัวข้อ Driving System Change to Climate Public Private Partnership หรือว่า PPP ด้วยนำเสนอการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศซึ่งเป็นประเด็นที่สอดคล้องกับบทบาทของกฟผ.นะคะในการผลักดันการพัฒนาพลังงานสะอาดและเป้าหมายด้านความยั่งยืนของประเทศด้วย ทางด้านคุณเอกรัตน์สมิทธรปัญญาผู้ช่วยผู้ว่าการแผนงานโรงไฟฟ้ากฟผ.เนี่ยก็ได้เข้าร่วมการเสวนาในหัวข้อ The Green Investment Frontier Accelerating Innovation from Fund of Frontline นะคะนำเสนอบทบาทกลไกทางการเงินในการขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำได้อย่างเป็นรูปธรรมนอกจากนี้เนี่ยยังได้ร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดและนำเสนอนวัตกรรมด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจกของกฟผ.ด้วยตลอดจนความมุ่งมั่นในการสนับสนุนการพัฒนาพลังงานสะอาดและการสร้างเมืองที่ยั่งยืนในเวทีเสวนา Fast Tracking Net Zero Urban Pathway to a Regenerative Future นะคะซึ่งกฟผ.เนี่ยก็ได้ร่วมจัดนิทรรศการแสดงความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้าของไทยเพื่อร่วมรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในพื้นที่ Thailand Pavilion อย่างเช่นในเรื่องของอัตราค่าบริการไฟฟ้าสีเขียวหรือว่า UGT แล้วก็โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กหรือว่า SMR ซึ่งสะท้อนความมุ่งมั่นของกฟผ.ในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะคะ ก็แน่นอนแหละว่าการเข้าร่วม COP30 ของกฟผ.ในครั้งนี้นอกจากการแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในระดับโลกแล้วเนี่ยยังเป็นการตอกย้ำถึงศักยภาพขององค์กรไทยในการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมพลังงานสะอาดและความพร้อมในการร่วมสร้างอนาคตพลังงานที่ยั่งยืนบนเวทีนานาชาติด้วยนะคะ เรื่องไฟฟ้าอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เราไปกันที่บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า GPSC คุณวรวัฒน์ทิพยศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ GPSC เนี่ยก็บอกว่า GPSC ได้มีการลงนาม MOU กับบริษัท Golden Concord Holding จำกัดหรือว่า GCL องค์กรชั้นนำด้านเทคโนโลยีสีเขียวคาร์บอนต่ำจากจีน ดำเนินธุรกิจพัฒนาโซลูชันพลังงานชั้นสูงให้กับ Data Center ขนาดใหญ่ โดยร่วมพัฒนาโครงการบูรณาการศูนย์ข้อมูลร่วมกับพลังงานคาร์บอนต่ำอัจฉริยะ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมพลังงานของไทย แล้วก็เป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการขยายความร่วมมือในหลากหลายมิติในอนาคต แล้วก็มีการดึงเทคโนโลยี AI เนี่ยเสริมศักยภาพการแข่งขันธุรกิจโดยนวัตกรรมพลังงานหมุนเวียน ครอบคลุมห่วงโซ่ธุรกิจทุกประเภทอย่างครบวงจร ยกระดับพัฒนาโซลูชันบริหารจัดการพลังงาน แล้วก็มีการทดสอบนวัตกรรม แผงโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพสูงชนิดใหม่นะคะ วางกลยุทธ์เจาะตลาดไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอันนะคะ GPSC เนี่ยเขาก็ยังได้ โดยบริษัทลูกนะคะของ GPSC ก็คือบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัดหรือว่า CHPP นะคะบริษัทย่อยในกลุ่มของ GPSC ที่ถือหุ้นอยู่ 100% นะคะเขาก็ประสบความสำเร็จในการส่งมอบพัฒนาโครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปแบบ EPC Renewable Energy Project นะคะเพื่อบริหารให้กับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรม 2 โครงการให้กับบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยรวม 21 เมกะวัตต์ประกอบด้วยโครงการแรกก็คือโรงงานบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้เป็นระบบโซลาร์ฟาร์มขนาด 18 เมกะวัตต์แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นโรงงานสำโรงจังหวัดสมุทรปราการเป็นระบบโซลาร์รูฟท็อปขนาด 3.77 เมกะวัตต์เป็นการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนที่ให้บริการแบบครบวงจรซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของภาคธุรกิจในการที่จะใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะไปกันที่กลุ่มบางจากกันมั่งโดยคุณบัณฑิตหรรษาไพบูลย์รักษาการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจโรงกลั่นและการตลาดบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนก็เปิดเผยว่าบางจากได้ร่วมกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.แล้วก็8สายการบินก็มีใครบ้าง8สายการบินที่ได้รับใบรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศของไทยนะคะก็จะมี Bangkok Airways นะคะ KMI Air นก Air ไทย Air Asia ไทย Air Asia X นะคะไทย Lion Air แล้วก็ Vietjet Thailand นะคะมีการลงนาม MOU ความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมการใช้เชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือว่า SAF นะคะ ซึ่งกลุ่มบางจากในฐานะผู้ผลิต Next SAF 100% จากหน่วยผลิต SAF แบบ Standalone แห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานความยั่งยืนสากล ISCC ครอบคลุมตลอดห่วงโซ่อุปทาน และผลิตตามมาตรฐานเชื้อเพลิงการบินสากล American Society for Testing and Materials D7566 สำหรับการบินพาณิชย์ รองรับการใช้งานตามกลไกคอเซีย เพื่อการลดและชดเชยการปล่อยคาร์บอนของภาคการบินนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าบางจากเองเนี่ยก็พร้อมร่วมกับทุกภาคส่วนในการยกระดับความสามารถการแข่งขันของประเทศในระบบนิเวศอุตสาหกรรมการบินสีเขียวหรือว่า Green Air Aviation แล้วก็สนับสนุนการพัฒนาห่วงโซ่อุปทาน SAF ของไทยให้แข็งแกร่งตามมาตรฐานระดับสากล เพื่อที่จะก้าวสู่เป้าหมาย Net Zero 2050 ร่วมกันนะคะ อีกหนึ่งกลุ่มค่ะ บ้านปูเม็กนะคะ คุณสมิทธิพรเศรษฐปาโมทประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูเน็กซ์จำกัดเนี่ยก็บอกว่าได้ร่วมกับ DHL Supply Chain นำเสนอ fleet รถขนส่งไฟฟ้าหรือว่า EV Fleet นะคะเชิงพาณิชย์และโซลูชันพลังงานสะอาดครบวงจรให้กับลูกค้าภาคธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นการส่งต่อจากการเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งระหว่างบ้านปู Next และ DHL Supply Chain เนี่ยก็ยังเป็นการสนับสนุนกลยุทธ์ของ DHL ในการเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์สีเขียวที่เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของลูกค้าด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็ได้ใช้ บริการสถานีชาร์จขนส่งไฟฟ้าของบ้านปู Next ใน 6 จังหวัดสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการสมุทรสาครนครสวรรค์สระบุรีนครราชสีมาแล้วก็ชลบุรีด้วย ซึ่งสถานีชาร์จเนี่ยก็มีจุดเด่นก็คือระบบชาร์จพลังงานสูงนะคะรองรับการชาร์จเร็วลดระยะเวลาจอดพัก ซึ่งพื้นที่กว้างขวางนะสำหรับรถขนส่งเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีระบบจองคิวล่วงหน้า แล้วก็ตั้งอยู่ในทำเลยุทธศาสตร์ตามแนวทางหลวงสายหลักที่รองรับการขนส่งระยะไกลสำหรับทุกอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่ง ความสำเร็จดังกล่าวเนี่ยนำมาสู่การขยายความร่วมมือระหว่าง 2 บริษัท โดยในระยะแรกเนี่ยจะนำเสนอโซลูชัน fleet รถขนส่งไฟฟ้า เพื่อตอบสนองความต้องการด้านการขนส่งอย่างยั่งยืนที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ได้แก่ในเรื่องของการให้บริการสถานีชาร์จของบ้านปู Next นะคะ รวมถึงการศึกษาในการพัฒนาและดำเนินงานสถานีชาร์จในพื้นที่ของ DHL ในประเทศไทย เช่น คลังสินค้าและศูนย์กระจายสินค้า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการศึกษาการนำ AI มาจัดการเส้นทางขนส่ง รวมถึงผสานเข้ากับเครือข่ายสถานีชาร์จรถไฟฟ้า และระบบจัดการฟลีตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งให้กับฟลีตของรถ DHL แล้วก็เรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ในการให้บริการ leasing และระบบจัดการฟลีตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งของรถขนส่งไฟฟ้าและฟลีตรถของ DHL นะคะ ส่วนในระยะถัดไปเนี่ยทั้ง2บริษัทเนี่ยก็จะมองหาโอกาสในการนำเสนอโซลูชันพลังงานสะอาดมาใช้เพิ่มเติม อย่างเช่นระบบโซล่าผสานกับระบบกักเก็บพลังงาน และระบบบริหารจัดการพลังงานที่ออกแบบให้ตอบโจทย์การดำเนินงานของ DHL แล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆมากเลยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยกำลังมุ่งสู่พลังงานสีเขียวอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชน ก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย มุ่งสู่ Net Zero ได้ไวขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมทุกช่องทางของ Energy Time นะคะ ไม่ว่าจะเป็น www.energytimeonline.com www.thainews-online.com Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok แล้วก็ X ด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า